สวัสดีครับ วิดีโอนี้เรามาดูวิธีการสร้างกล่องเพื่อค้นหาใน Google กันครับ ซึ่งรายละเอียด วิธีการทำผมเขียนไว้ใน How to Click ในบทความเรื่อง How to create Google Search Box in HTML นะครับ เราจะมาทำตามนี้กันเลยตรงบทความนี้เลยกันเลยนะครับ อันดับแรกครับ ให้เราเอาเมาส์ไปวางที่ที่ต้องการสร้าง ตอนนี้เว็บเราเป็นแบบนี้อยู่นะครับ เราจะสร้างกล่องค้นหาที่อยู่ด้านขวาตรงหัวมุมนี้นะครับ ก็ให้เราเปิดไฟล์เทมเพลตมาก่อนครับ จากนั้นเอาเมาส์ไปวางที่ที่ต้องการ อย่างเช่นผมต้องการสร้างตรงนี้นะครับ ผมก็เมาส์ไปวางตรงนี้ จากนั้นไปที่แท็บฟอร์มครับ แล้วก็สร้างฟอร์มขึ้นมา เมื่อได้ฟอร์มแล้ว ให้เราสร้างปุ่มสำหรับกรอกข้อความค้นหาครับ แต่ในฟอร์มเราต้องกำหนดค่าก่อนนะครับ เรามาดูว่าจะกำหนดให้มันไป Google ยังไง แล้วก็เข้าเว็บ Google ครับ จากนั้นกด F12 ครับ แล้วก็เอาเมาส์เอาที่เป็นรูปอันนี้นะครับแป้นขยายไปชี้ตรงฟอร์มครับ นี่เป็น input ของมันครับ มาดูฟอร์มนะครับว่ามัน action ไปที่ search นะครับ แสดงว่าตอนเรากดค้นหาเนี่ย Google มันจะไปหน้า action ไปที่ search ตรงนี้นะครับ ดังนั้นให้เราใส่ action ตรงนี้ครับ Google แล้วก็ search target นะครับ ถ้าเราไม่ใส่อะไรเลยมันก็อยู่หน้าแรก ดังนั้นเราให้ใส่ underscore blank เพื่อให้มันเปิดอีกหน้าหนึ่งนะครับ method ครับ method ในที่นี้เลือกเป็น get ครับ get กับ post ต่างกันยังไงนะครับ นี่ครับค้นหา Google แล้วก็เข้าเว็บนี่ครับ ในบทความเรื่องรับข้อมูลจากฟอร์มแบบ get กับแบบ post ครับลองเข้าไปอ่านนะครับว่ารับข้อมูลแบบ get เป็นยังไง ตัวอย่างการส่งเป็นยังไง การรับข้อมูลเป็นยังไง การส่งข้อมูลแบบ post รับข้อมูลแบบ post นะครับ แล้วเมื่อไหร่ควรใช้ post ควรใช้ get นะครับ ลองไปอ่านดู จากฟอร์มเราใส่ action ไปละใส่ target ใส่ method แค่นี้นะครับ จากนั้นเราจะสร้างกล่องสำหรับกรอกข้อความครับ นั่นก็คือ text field ครับ กด text field ขึ้นมา id ครับ ในนี้ผมจะใส่ search ลองบันทึกครับ กด F5 ครับ แล้วลองเอาแว่นขยายไปจิ้มดูที่เราสร้างขึ้นมาครับ เห็นว่า id มันจะมี input เป็น text id เป็น search นะครับ แล้วก็ name เป็น search แล้วเรามาดูของ Google ครับ ว่า text field ของเขาเป็น name ชื่อว่าอะไรนะ เห็นว่า name ของเขาเป็น Q นะครับ ดังนั้นเราต้องตั้งชื่อ name ว่า Q นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ไป เปลี่ยนจาก search กดตรง text box นะครับ text field นะครับ เปลี่ยนจาก search เป็น Q ครับ จากนั้น save แล้วลองมาดูครับ refresh ครั้งหนึ่งเห็นว่า name กับ id เปลี่ยนไปแล้วนะครับ name เป็น Q id เป็น Q แสดงว่าเวลาเราใส่ตรงนี้เนี่ย name กับ id จะเหมือนกันนะครับ เราลองกรอกข้อความดูครับ แล้วกดปุ่ม enter เห็นไหมครับ แสดงว่าใช้ได้ละ แต่ว่าปกติการค้นหามันก็ต้องมีปุ่มสำหรับกดค้นหาใช่ป่ะ เราก็ไปสร้างปุ่มนะครับ เริ่มด้วยเอาเมาส์ไปวางครับ เข้าไปที่ฟอร์ม แล้วก็หาปุ่มมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ button ใส่ ID ใส่ label อะไรก็ได้ครับ ใส่ไปแต่ห้าม ID ห้ามซ้ำกัน ผมไม่ใส่อะไรนะครับ จากนั้นกำหนดค่าต่างๆ แต่ action เนี่ยต้องเป็น submit นะครับ value ลองมาเปลี่ยนเป็นค้นหา ตรงนี้ก็เปลี่ยนตามครับ เป็นค้นหา save ครับ ลองพิมพ์ดูครับ กดค้นหาครับ เห็นว่าใช้ได้เหมือนกันครับ เราก็ปรับแต่งนิดนึง ให้มันอยู่ข้างบน ให้มันอยู่ตรงกลางครับ แล้วก็อยู่ข้างบน ได้แล้วครับ กดค้นหา ก็เด้งไปที่ Google แล้วก็พิมพ์ข้อความตามที่เราใส่ไปนะครับ อย่างเช่น A B C D กดค้นหา มันก็จะไปค้นหาตรงนี้ว่า A B C D ใครฟังไม่ทันหรือ มีข้อสงสัยก็เข้าไปในเว็บนี้นะครับ ในหัวข้อ how to create Google Search in HTML อันนี้ก็จะบอกวิธีทำไว้นะครับ